สวัสดีครับ วันนี้ผมประกอบ ชุดควบคุมประตู ชุด Access Control นะครับ จะส่งไปให้ลูกค้าที่จังหวัดตรังนะครับ ก็ลูกค้ามีเงื่อนไขว่าให้ เดินสายต่างๆให้ด้วยนะครับ เพราะว่า ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ แล้วก็ เป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ เราก็ไม่มีความชำนาญด้านเรื่องไฟฟ้านะครับ ก็ทางร้าน ก็มี การ เดินสายไฟ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับนะลูกค้าไปติดตั้งมันก็จะได้สะดวกนะครับนะครับก็ในชุด Access Control นี้จะประกอบด้วยแม่เหล็กนะครับ เพราะว่าเป็นบานเดี่ยวนะแล้วก็จะมี power supply นะของยี่ห้อ D Auto นะครับแม่เหล็กก็ของยี่ห้อ D Auto นะฮะ แล้วก็มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือถ้าบัตรรหัสผ่านนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กดออกนะครับ อันนี้เราต่อสายไว้ให้เสร็จนะครับ ที่สายเราจะมี connector นะครับ เป็น connector แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนส่งไปเราจะถอด connector ออกนะครับที่ connector ที่สายต่างๆ เราจะมี label กำกับไว้ว่าสายเส้นนี้ต่อไปที่ไหนนะครับ อย่างนี้ต่อไปที่สวิตช์กดออกก็คือตัวนี้ เดี๋ยวตอนประกอบ ตอนที่จะบรรจุใน หีบห่อเพื่อจะส่งไปนะครับ เราจะถอดสวิตช์ออกนะครับ แล้วก็บรรจุเข้ากล่องสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ ตัวเครื่อง Access Control นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถูกต่อสายไฟเข้า แล้วก็สายไฟสำหรับปลดล็อกอะไรไปเรียบร้อยนะครับนะครับ ครับของแม่เหล็กก็เหมือนกันนะครับ ของแม่เหล็กก็เหมือนกัน แต่ก็จะต่อสายมี connector ไปให้นะครับ connector 2ตัวนี้หน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะผิดพลาดในการสลับสายกันก็มีสูง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเป็น ป้ายกำกับไว้นะครับ แบบนี้นะครับนะว่าสายไหนต่อไปที่ไหน สายนี้ต่อไปที่เครื่องสแกน สายนี้ต่อไปที่แม่เหล็กนะครับนะทางลูกค้าก็จะได้ ไม่งงไม่สับสนนะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นบริการของ ร้าน Aluminium-d นะครับ ลูกค้าที่ ประกอบไม่เป็นต่อไม่เป็นนะแล้วก็ คีย์โปรแกรมเครื่องไม่เป็นนะไม่เป็นไรนะครับ เรา บริการลูกค้าเราประกอบไปให้เสร็จสรรพนะครับ คีย์ข้อมูล อันนี้มีบัตร 30 ใบแล้วก็คีย์ลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราทำเป็นบัตรแอดมินให้ด้วยนะครับ บัตรแอดมินครับไว้สำหรับเข้าเครื่องนะ เวลาเราจะเข้าไปจัดการระบบต่างๆของเครื่องก็ใช้บัตรแอดมินนะครับในการเข้าไปจัดการนะครับ อันนี้เราจะเข้าเมนูมันเข้าไม่ได้นะครับ เข้าเมนูไม่ได้แล้วก็ใช้บัตรของแอดมิน สแกนผ่านไป ก็จะเห็นว่ามันสามารถเข้าเมนูต่างๆได้แล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับโปรแกรมเครื่องนะครับทำบัตรแอดมินไปให้ด้วย นะครับส่วนบัตรอื่นๆ แล้วก็คีย์เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ 30 ใบคีย์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็เอาไปสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะ